วันนี้เปิดตัวกันด้วยชุดสีม่วงนะครับ เป็นชุดที่ 3 ของแก๊งนาวี44นะฮะ ชุดนี้จะเด่นตรงที่มีกรงเล็บเนี่ยงอกออกมาจากด้านหลังมาเกาะไหล่เราแบบนี้นะฮะ แต่จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะพามาดูชุดหรอกแล้วผมดูทำไมครับเนี่ย จริงๆวันนี้ตั้งใจจะพามาดูหมัดพลังมังกรครับ นี่เป็นสกินหมัดอันแรกของ Free Fire ที่อัปเกรดขึ้นเลเวล 5 ได้นะฮะ แต่ปกติเนี่ยไอของอัพเวลมันจะอยู่ในตู้ 8 ทีไม่ใช่หรอ ทำไมวันนี้มาอยู่ในตู้สุ่ม 3 โทเค็นครับเนี่ย แปลว่าผมจะต้องเกลืออีกแน่ๆเลยใช่ไหม สำหรับตู้นี้นะครับผมทำการสุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ วิธีเล่นเนี่ยเหมือนเดิมเลย กดสุ่มแล้วก็ย่อยสุ่มแล้วก็ย่อยสุ่มแล้วก็ย่อยไปเรื่อยๆ เก็บสะสมโทเค็นให้ครบนะครับ ถ้าได้ 2 อันเราจะได้ท่าเต้นจุดแสงเทียน แต่ถ้าครบ 3 เราจะได้สกินหมัดพลังมังกรที่ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ นี่นะครับหมัดพลังมังเกลือที่เราสุ่มมาได้ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ออก action ต่อยนิดหน่อย แต่ความเกลือเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าเราต้องมาที่ร้านค้ากดซื้ออีก 440 โทเค็นเพื่อเอาไปอัพหมัดให้เต็มเลเวล 5 นั่นเองนะฮะ แม่พูดแล้วน้ำลายไหลเกลือเต็มปาก และในที่สุด <laughs> หัวเราะทำไมเนี่ย มันก็ถึงเวลาที่จะเอาโทเค็นมาอัปเกรดหมัดแล้วนะครับ เริ่มกันที่เลเวล 1 ครับ ตัวหมัดจะมาพร้อมเอฟเฟกต์โจมตีและหมัดโมเดลใหม่แบบนี้นะครับ ต่อที่เลเวล 2 ครับ สิ่งที่จะได้รับก็คือหมัดโมเดลใหม่นะ สังเกตตรงหมัดเนี่ยมันจะมีแสงเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะครับ จากเลเวล 1 เนี่ยมันจะจืดๆนะ แต่พอเป็นเลเวล 2 นะครับ จะเห็นว่ามันสว่างขึ้น เปลี่ยนแปลงนิดนึง แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ปะทะนะ ก็คือเวลาเราต่อยศัตรูเนี่ยมันจะเป็นกรงเล็บข่วนแบบนี้นะ กรงเล็บแมวข่วนนะครับ แล้วตรงนี้มันบอกว่าสามารถเปิดการสั่นจอเมื่อกำจัดศัตรูได้ด้วย ใครเล่นในมือถือน่าจะชอบนะครับ ใช้ 40 โทเค็นในการอัปเกรดครับ เลเวล 3 ได้เป็นเอฟเฟกต์สังหารครับ คือเวลาเราใช้หมัดต่อยศัตรูตายเนี่ย มันก็จะมีส้นเท้ามังกรลงมากระทืบศัตรูแบบนี้นะฮะ และก็ได้เป็นแถบชื่อสังหารด้านบนด้วย คล้ายๆกับเล็บแมวข่วนนั่นเอง ใช้ 80 โทเค็นในการอัปเกรดครับ เลเวล 4 ครับ สิ่งที่จะได้รับก็คือเอฟเฟกต์โจมตีฮะ เวลามันออกท่าทางต่อยหมัดเนี่ย มันจะมีเป็นแสงสีแบบนี้เพิ่มเข้ามานะครับและก็ได้เป็นท่าทางพิเศษด้วยนี่พอกดใช้ปุ๊บก็จะแบบต่อยจ้อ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 แล้วก็ ฮุกขวาสลาตันไปหนึ่งที และก็ได้เป็นเอฟเฟกต์วิ่งด้วยสังเกตตรงหมัดเวลาเราวิ่งมันจะมีเส้นแสงออกมาแบบนี้คล้ายๆกับเส้นที่ขาของชุดนี้เวลาเราวิ่งเลยนะครับต้องใช้ 120 โทเค็นในการอัปเกรดครับ และก็มาถึงร่างสุดยอดเลเวล 5 ครับ สิ่งที่จะได้รับก็คือเอฟเฟกต์โจมตีฮะ เวลามันออกท่าทางเนี่ยสังเกตว่าออร่าหมัดมันจะใหญ่ขึ้นนะ เหมือนกรงเล็บอะไรสักอย่างเลย และก็ได้เป็นหมัดโมเดลใหม่ครับ ก็คือมันจะมีสีเหลืองทองประดับอยู่ตรงเล็บนะตอนเลเวล 4 เนี่ยยังไม่มีทองทองนะครับ พอเวล 5 ปุ๊บ ทองโผล่มาแล้วดูมีค่าขึ้นนั่นเองนะฮะ ใช้ 200 โทเค็นในการอัปเกรดครับ ก็อัพเต็มเลเวล 5 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวยขึ้นกว่าเลเวลแรกเยอะเลยนะครับเนี่ย หมัดอันนี้สังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีค่าสถานะนะครับ จะแตกต่างกับปืนอัปเกรดเลเวล 7 นะฮะ คือจริงๆ ถ้าไอเทมใน Free Fire เป็นแบบนี้ทุกอย่างเนี่ย มันจะเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยนะ ทุกคนจะเท่าเทียมไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของสถานะในการต่อสู้เลยนะครับ สรุปราคาค่าเสียหายนะครับ วันนี้ตู้สุ่ม 3 ทีผมโดนไป 3,401 เพชร ซื้อโทเค็นอีก 440 อัน โดนไป 3,601 เพชร เบ็ดเสร็จสรุปแล้ววันนี้โดนไป 7,002 เพชร หรือประมาณ 2,000 บาทเลยนะครับ โอ้โห พระเจ้า แพงเอาเรื่องเลยนะเนี่ย แพงพอกับชุดนาวี4สีเลยนะครับ ไหนขอดูท่าหมัดแพงหน่อยสิ เวลากดปุ๊บมันจะเตรียมกรงเล็บให้พร้อมแล้วก็ แล้วก็ฮุกขวาสลาตันไป1ที ต่อยหน้าคนดูนะเนี่ย ข้อหาไม่กดไลค์ <laughs> ไหนมันอลังการสู้ท่าปักธงได้เปล่า ปักธงโชว์ไป1ที โอ้โห ท่าปักธงนี่จืดชืดไปเลยนะเนี่ย วันนี้เดี๋ยวผมเอาเจ้าหมัดมังเกลือมาไล่ต่อยคนใน 4v4 กันนะครับ เราจะไม่ใช้ปืนเลยนะ ใช่ไหมเพื่อน เราจะเล่นหมัดทั้งเกม โอ้เพื่อนเต้นท่าอะไรเนี่ย เต้นอย่างมัน แล้วทำไมแต่งตัวเหมือนกันเลยครับเนี่ย มันชุดจากกิจกรรมไหนอะผมได้ยังเนี่ย เริ่มรู้สึกสับสน ช่วงนี้ของใหม่เข้ามารัวๆเลยนะครับ ไม่ค่อยได้สังเกตภารกิจสายฟรีสักเท่าไหร่ ไปไปไปลุยกันครับ เกมที่1หมัดนี้ไม่บวกค่าสถานะนะฮะ มีแค่ความสวยงาม แต่ว่าผมใส่สกิลพิก้ามานะ หมัดไม่บวก แต่พิก้าก็บวกความแรงอยู่ดี เอ๊ะเสียงมันอยู่ข้างบน มันขึ้นยังไงล่ะเนี่ย มันต้องวิ่งไปขึ้นทางไหนอะไอหลังคาบ้านเนี้ย มันขึ้นลำบากซะด้วย มันต้องอ้อมมาขึ้นห่วงยางตรงนี้ใช่ไหม แต่ถ้าผมดีดขึ้นไปผมอาจจะตุยได้นะ เดี๋ยวเราไล่เก็บคนข้างล่างก่อนละกัน จ้าเอ๋ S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  แตกหนึ่งเฮ้ย S S แม่นึกว่าจะเข้ามาในบ้าน จะหล่อยให้แตกข้างในซะหน่อย เขาวิ่งออกขวาไป เสียงอยู่ข้างบ้าน S สองคนเลยเว้ยมาเด็ก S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  แตก2ซ้ำเลยจ้า นี่ดูเอฟเฟกต์นะ พญามังกรกระทืบฝาโลง <laughs> ลงมาแล้วไอตัวบนหลังคาเดี๋ยวเจ้าจะได้เจอกับหมัดปราณพลังมังกรของข้า หมัดของข้านี่นอกจากจะแสงฟุ้งฟิ้งแล้วมันก็ยังมีพลังแห่งความเค็มอีกด้วย โดนต่อยไปทีที่เจ้าติดเชื้อความเกลือแน่นอนมีมาย่องมาย่อด้วยนะไอตัวนี้ข้าไม่ย่อกับเจ้าหรอก S S อะไรย่ออะไรเนี่ยมานี่ดิชอบย่อใช่ไหมแม่พันยา นี่นะพันยา <laughs> กดโชว์แอคท่าไปหนึ่งทีสมรภูมิแบบนี้เจ้ามาย่อให้ศัตรูได้อย่างไร ยอมไม่ได้นะยืนนิ่งๆแบบนี้ใครล่ะจะอดใจไหว เหนี่ยวหัวไปหนึ่งทีมาดูหมัดกันนะครับและนี่ก็คือสกินใหม่หมัดพลังมังกรนะเป็นหมัดแรกของ Free Fire ที่สามารถอัปเกรดขึ้นเลเวล5ได้นะครับ อัปเกรดบวกแค่ความสวยไม่บวกค่าสถานะอะไรเลย และนี่ก็เป็นท่าเต้นที่มากับหมัดนะเพื่อนมาต่อยเลยเนี่ย เบ่งพลังจ้อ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 แล้วก็ต่อยเพื่อนโชว์ไปหนึ่งทีโอ้โหเพื่อนหลบดีนะหลบทันไม่งั้นวูบ ไปเพื่อนไปไปไป เกมที่2เอาตุยไปหนึ่งแล้ว ระวังครับเพื่อน มันอยู่ปีกขวานะปืนไกลผมชาร์จไม่ได้ เอา เพื่อนโอ้โหทำไมล่วงกันรัวๆ เพื่อนไม่หลบเลยอ่ะดูดิมาตุยตรงนี้แล้วฝั่งนู้นเขาเหลือ3ด้วยไหวไหมเนี่ยจ้าเอ๋ S S S ไอตัวนี้มึน2รอบเฮ้ย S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  ตุย2มีเสียงวิ่งมา ถอยก่อนตั้งหลักพันยาแป๊บ ดูเอฟเฟกต์เวลาพันยานะครับเป็นเอฟเฟกต์สีม่วงนะฮะชุดม่วงกับหมัดฟ้าก็เข้ากันดีเหมือนกันนะเนี่ย
In their tongue, the Dovahkiin,
ไม่ต้องดึง หน่อยแน่
Dragonborn.
S <laughs> วิ่งย้อนกลับมาอย่างนั้นเหรอเจ้าประเมินพลังหมัดมังกรค่าต่ำไปซะแล้ว มันฟุ้งฟิ้งดีจริงๆนะเวลาต่อยเนี่ยแสงสีคือออร่ามาเต็มเลยนะครับเนี่ยแหละไอ patch ใหม่ที่มัน lag เนี่ยผมว่ามาจากไอเทมพวกนี้แน่ๆอัปเกรดซะเกินความจำเป็นไงเน้นแสงสีแต่ไม่เน้นลื่นที่นี่ Free Fire ขนาดเรายืนเฉยๆไอเอฟเฟกต์จากชุดนี่ก็แสบตาพอแล้วนะยิ่งกดท่าเต้นเข้าไปอีกนี่ แสบคูณ2ไปไปไปเกมนี้เราต้องชนะนะเพื่อนเราจะได้นำเป็น3-0 วิ่งนำไปโดยน้อนไก่จิต36555ยังไงครับจังหวะนี้ไก่จิตวิ่งเฉียงขวาเฮ้ยมันอยู่ทางนี้เพื่อน โอ้ยต่อยไม่ติด สวยแล้ว ถอยก่อน เมื่อกี้จะกดต่อยมันต่อยไม่ติด S S
First blood.
S S ลำหนึ่งเพื่อน เสื้อขาว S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  ไม่ตึง เชื่อแล้ว สมชื่อไม่ตึง เอาเพื่อนผมพวกนายไปล้มตรงไหนกันล้มที่ฐานนี่ว่าเขาไม่วิ่งออกมาออกเกมเหรอเนี่ยไม่น่าเลยอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
Double kill.
เดี๋ยวผมจะโชว์วิชาหมัดใส่แม่สาวเสื้อชมพู ปาระเบิดแฟลชให้ตาผ้ามัวไปก่อนแล้ววิ่งเข้าไป4คูณ100ง้างหมัดรอ โอ้เพื่อน อุตส่าห์ชาร์จพลังตั้งนานเพื่อนแย่งยิงอ่ะมาครับเกมที่4เกมนี้รู้สึกว่าเงินจะเริ่มเหลือนะซื้อที่ชุบแจกเพื่อนเลย สายไปไงนี่เพื่อน เก็บเลยมีอยู่อันเดียวนะไม่ต้องแย่งกัน ตังไม่พอและหมดตูดเกมนี้เราจะปิดคะแนนกันด้วยสกอร์ 4-0 ใช่ไหมเพื่อนเพื่อนนำเลยเอาแล้วใครมาโยนเม็ด7ไม่ใช้นะเราจะใช้แต่หมัดทั้งเกมนะฮะ โอ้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  ยิงเจ็บเหมือนกันนั้นเนี่ยตัวไหนมันยิงว่ะ บนบ้านฟาร์มหรือเปล่ายิงล่อไว้ก่อนเพื่อนกำลังอ้อมน่าจะใช่นะจุดแดงมันขึ้นบนนั้น กำลังขึ้นนะครับ
First blood.
S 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 เฮ้ย ไม่โดนเฉย แม่เริ่มจะหลบไป โอ้โห สภาพ มัวแต่เล่นไง ตุยเลยไม่เป็นไรเราฝากความหวังไว้กับพวกนายเรนนี่ไก่จิต EXI ฟาโลแต่ละคนนี่บอกเลยว่าระดับแชมป์ Free Fire World Series นะนี่ดูจากท่าเดินเป็นท่าแบบเดินเพื่อ save แรงนะเดินถือปืน EXI ฟาโลนี่เป็นมือ sniper เอาไก่จิต หัวแตกยังไงครับจังหวะนี้มือ sniper หยิบ AC80 มาสับยิงล้มหนึ่งครับแม่ไม่ผิดหวังจริงๆ EXI ฟาโลและด้านหน้าครับด้านหน้าเขาเล็งเอดับไม่โดนครับเขาสลับสับ AC80 มาต่อยิงแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์วงบีบครับเขายังไงฮะ ลงไหมครับ <laughs> แล้วทำไมไม่เข้าวงล่ะเพื่อน เพื่อนโดดออกด้านข้างก็รอดแล้วเพื่อนไม่วิ่งอ่ะโอ้ไม่จุกเลยเมื่อกี้แชมป์เราแบบอาจจะตั้งความหวังกับ sniper มากไปหน่อยไงกะจะยิงให้ตายเลยแบบไม่ต้องวิ่ง ไม่สนใจวงใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วใครก็เขวี้ยงอะไรมาเนี่ย เหมือนว่างตั้ง ice wall เล่นด้วยดีจริงๆทีมผมมาครับรอบนี้เราต้องปิดคะแนนแล้วล่ะเพื่อนถ้าเกิดว่าเราปล่อยท้ายเกมเนี่ยเขามีอาวุธครบมือเราจะไม่รอดเอานะ ขวาตัวหนึ่งครับ ผมต้องค่อยๆย่องเกมนี้ผมขอรับหน้าที่เป็นกองหน้าเฮ้ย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  โอ้โหมันวิ่งย้อนมา ถอยแป๊บเราต้องรอระยะก่อนนะฮะดันเข้าไปครับ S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  สวยเพื่อน เฮ้ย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  หลังเพื่อนหลังเสื้อขาว เอาล้มอีกหนึ่ง รอครับรอประชิดตัว รอไว้ก่อนเพื่อน มา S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  ล้มหนึ่งเหลือตัวท้าย จูแป๊บ ตั้งหลักก่อนพันลำพันลำพันลำมาครับจังหวะนี้ชาร์จพลัง เอ้า ปืนมาไง ปืนมาไงลงไปอีกรอบ ไอคนสุดท้ายนี่ผมว่าเป็นงานนะยิงไม่ยั้งเลยคนนี้เฮ้ยใน AirDrop มันมีปืนใหม่มาเลยเหรอคุณผู้ชมโทก้อนเพิ่งรู้นะเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่ออกไปไม่ได้เลยไอคนนี้มันยิงไม่ยั้ง แน่เล่นระเบิดอีก ระเบิดหลอมละลาย ice wall แต่ผมไม่ได้ตั้ง ice wall เพราะว่า ice wall ไม่มีให้ตั้ง วงบีบแล้วนะครับรอลุ้นว่าเขาจะมาซ้ายหรือมาขวายังไงก็ต้องวิ่งเข้ามาจังหวะนี้ชาร์จพลังรอเลย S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  อุ๊ย S S S อ้าวมีที่ชุบเหรอ
Double kill.
bye bye นะครับ เจอกรงเล็บพญามังกรกระทืบจมพื้นพระสุธา ถล่มปัตตภี สนุกสนานกันเลยนะครับเกมนี้ไล่ต่อยชาวบ้านเขาทั้งเกมเลยเน้นต่อยนะไม่เน้นยิง โดยรวมแล้วก็เป็น skin ที่สวยนะครับหมัดอัพเลเวลอย่างว่าแหละมันเป็น skin แรกที่สามารถอัพขึ้นเลเวล5ได้มันก็ต้องสวยกว่าอันอื่นเป็นธรรมดานะครับ ซึ่งราคาเนี่ยผมถือว่าแพงนะ 2,000 บาทยังไงถ้าคุณผู้ชมตัดสินใจว่ากำลังจะซื้อเนี่ยก็คิดดูดีๆก่อนละกันนะครับ 2,000 นี่เอาไปซื้อขนมซื้อข้าวได้หลายมื้อเลยนะฮะไม่จำเป็นจริงๆไม่แนะนำให้ซื้อนะดูคลิปอย่างเดียวก็พอแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ